เอิงจะมีลูกแฝดลุยพี่จังรู้จัก
พี
กับน้องจังรู้จักน้องพีกับน้องจังนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องอุ้งเอิงกุ๊กกุ๊กกุ๊กตอนนี้นะคะ <laughs> เสียงไม่มีเราอยู่กันที่วัดนะคะ วันนี้นะคะ เอิงจะมีลูกแฝดแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอน้องไหม คือน้องสองคนนี้นะคะ ต้องเล่าประวัติก่อนว่าเอิงเคยเจอน้องๆเมื่อสักประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ข้างทางทางกลับบ้านเอิงแล้วก็เคยพูดกับน้องๆไว้ว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวจะมาหาใหม่ แล้วก็มีน้องคนนึงซึ่งเอิงเคยติดคำสัญญาไว้เอิงบอกว่าจะให้ตุ๊กตานะคะ แล้วเอิงก็ลืมเพราะว่าน้องก็กลับบ้านไปก่อนคือเอาน้องไปนอนด้วยที่บ้าน เราไม่รู้บ้านน้องแต่รู้แค่ว่าน้องอาศัยอยู่ที่วัดนะคะ เลยไปถามใครดีน้องพี่กับน้องจังซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นที่อยู่ของยายน้องไงแต่ว่าพี่มีเบาะแสก็คือน้องอะบอกว่าเอ้ยได้ป่าวะได้ป่าวะอ๋อไม่ใช่ <laughs> น้องสองคนนี้นะคะ จะปั่นจักรยานเบาะแสที่หนึ่งมีเบาะแสที่สองน้องบอกว่าน้องอยู่กับพระอาจารย์ไอซ์โอเค
อืม
เดี๋ยววันนี้วางแผนว่าอยากจะพาน้องๆไปเที่ยวห้างไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้ออะไรก็ได้ที่น้องอยากได้อะไรเงี้ยให้เป็นของขวัญกับน้องเนาะเพราะว่าพี่รู้สึกผิดตรงที่พี่ว่าพี่ติด บอกให้น้องว่ารีบนอน เออเดี๋ยวตื่นมาถ้าเป็นเด็กดีนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้พาไปวันนี้แหละ ถ้าไม่เจอน้องก็ทำไง
หนูว่าต้องเจอ
ก็คือเขาบอกว่าน้องเนี่ยอยู่ที่วัดมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็อยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย วันนั้นที่พี่มาส่งน้องอะนะตอนเช้า
จ้าว่าไงจ๊ะ
รู้รู้จักน้อง
พี
พีกับน้องจังนะคะ
พี่
กับน้องจังที่เขาอยู่กับพระอาจารย์ไอซ์อะค่ะ น้องเขาบอกหนูมา พระอาจารย์ไอซ์รู้จักไหม
มีกาจัง น่าจะอยู่กุฏิไม้จันปลอม
อาจารย์แล้วมีพระอาจารย์ไอซ์ไหมคะอยู่ที่เนี่ย
ไม่มี
เนนไอซ์มีไหมคะ
มีแต่เนนมีเนนองค์เดียวเนนเป็นพี่ชาย จังเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใช่
เนนเป็นพี่ชาย
เป็นเนนเป็นพี่ชายชื่อ
แล้วแล้วเนนอยู่ไหมคะตอนนี้
น่าจะอยู่
ขอไปหาเนนได้ไหมคะไปหา
ได้เนี่ยเดินออกไปเนี่ย
รู้ไป
ไหนนะคะ
กุฏิไม้เหรอ
ไหนนะคะ
ที่พี่เห็นเนี่ย อันนี้ตึก นี่ตึกปูนไม้เนี่ยตึกไม้เนี่ยหลังคาแดงๆเนี่ย
อ๋อโอเค
ห้องแรกเลยห้องแรกเลย
อุ้ยได้เบาะแสแล้วว่ามีเนนนะคะอยู่ที่นี่องค์เดียวด้วยเป็นพี่ของน้องจัง
เดียวชื่อ เรียกอะไรเน้นอึ่งเน้นอึ่ง
เน้นอึง
เนนอึง
ไม่ใช่เน้นไอนะคะทุกคนเน้นอึงนะคะ
<laughs> ไปค่ะปฏิบัติการตามหาเนนอึงลุย ต้องรีบต้องรีบไปหาน้องให้เจอโดยไวนะคะเพราะว่าเราจะรีบพาน้องไปห้างเดี๋ยวห้างมันจะปิดแล้วไม่อยากพาน้องกลับมาที่นี่มืดด้วยนะคะแล้วเอิงก็เพิ่งเสร็จงานก็กว่าจะได้มาหาน้องก็จะเย็นอยู่แล้วเนี่ย ไหน กุฏิไม้เฮ้ย ตื่นเต้นไหมทุกคน กุฏิอยู่นี่ ไหนมาเฮ้ย เจอจักรยานทีไรแล้วใจหายทุกทีนึกว่าจะเจอน้องละ กุฏินี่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 อันนี้วะ
แต่เราเป็นผู้หญิงดิเราจะเดินดุ่มๆเข้าไป
นี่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  สวัสดีค่ะ ขอรบกวนนิดนึงได้ไหมคะตามหาเนนอึ่งอะค่ะเนนอึ่ง
โป๊อยู่ปะ เนนอึ่ง
เนนอึ่งอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ตรงไหนนะคะ
พระบอกให้เดินไปได้นะคะ
แล้วเข้ากุฏิอย่างนี้ได้เหรอ
ขอขอขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เนนออกมาแล้วเหรอคะ อุ้ยเนนขอบคุณค่ะ เนนสวัสดีครับเนนอึ่งหรือเปล่า
โอ้
เนนอึ่ง
ตัวปะ
พี่พี่ไปรออยู่ข้างหน้านู้นนะคะเอ้ยต้องเรียกตัวเองว่าอะไรวะ เออ
เออ
ก็โยมนี่ไม่ใช่
เออ
ค่ะ
เรียกว่าอะไรวะ
ข้าพเจ้า
ดิฉันกระฉันอะไร
<laughs> ข้าฉัน อ่ะฝากถึงก่อนขอหาวิธีการเรียกตัวเองก่อน เรียกตัวเองกับเนน
นี่ไงเนนมาแล้วเพียง นี่นี่นี่
เนนสวัสดีค่ะ
ต้องแทนตัวเองว่าอะไรเหรอคะ ต้องแทนตัวเองว่าอะไรโยมเหรอคะอ๋อครับ
เนนอึงสวัสดีค่ะ เป็นพี่ชายของน้องจังหรือเปล่าคะ วันนี้โยมมาตามหาน้องจังค่ะ แล้วเมื่อคืนน้องจังได้นอนอยู่ด้วยไหม
ไม่
เราขอคุยเราขอคุยกับเนนแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะทุกคนได้เรื่องแล้วค่ะก็คือเมื่อกี้นี้คุยกับเนนอึ่งเสร็จได้ทราบมาว่าจริงๆแล้วเนนอึ่งชื่อว่าเนนไอซ์นะคะจริงชื่อไอซ์แต่ว่าพระที่เนี่ยจะเรียกกันว่าอึ่งค่ะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคือเนนก็ไม่ได้เจอน้องจังนะคะมาประมาณ สองสาม วันแล้วซึ่งไม่แน่ว่าน้องจะถูกไม่ให้ออกนอกบ้านเพราะว่าเขาบอกว่าน้องชอบไปทะเลทลายตอนดึกๆอย่างที่เราเจอกันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะคะ <laughs> คือเอิงอ่ะเคยเจอป้าของเขาที่ขายผลไม้ป้าของน้องที่ขายผลไม้แล้วก็เนนไอนะคะก็ได้บอกพิกัดที่บ้านมาบอกว่าบ้านอยู่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังตัดสินใจกันอยู่ว่าเอาไงดีแต่ว่าเราจะไป
แต่ว่าเดี๋ยวจะลองถาม
ที่บ้านน้องเขาก็แปลกๆนะคะ ก่อนอื่นเรามาถามคนแถวนี้ก่อน
ป้ามน
<laughs> ว่ารู้จักป้ามนไหมจะขอเบอร์โทรป้าของน้องนะคะเพื่อโทรติดต่อไปก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ หนูหาป้ามน
น้องเขาเป็นคนดี
ใช่ใช่หนูก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนดี
บางทีก็ไม่รู้อะไรดูแล
เออ
หลานป้ามนที่ขายผลผลไม้ผักอยู่เนี่ย
ขายหลานไอ้มนนะ
ใช่ค่ะ
พีพี อ๋อ พีตัวเล็กอะนะ
ใช่เราจะยอมแพ้เพียงเท่านี้หรือเราจะลองขับไปวนๆเผื่อเจอ
เราหนูว่ามีสิทธิ์เจอ
พี่ก็ว่ามีสิทธิ์เจอ
อาจจะอยู่ด้วยกันตอนเย็น หนูว่าไม่ไปไหนหรอกเด็กสองคนต้องอยู่ตรงไหนแล้วพี่
จริงๆโอเคค่ะทุกคนคือเราได้ ข้อมูลมาว่าน้องอาจจะอยู่แถวบ้านแล้วว่าวันนี้ไม่มีใครเจอซึ่งปกติน้องจะมาเป็นประจำนะคะงงมาก <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะลองไปวนๆดูแถวบ้านน้องเผื่อเจอ ไป จะใช่ซอยนี้หรือเปล่าคะ โอ้โหจะไปแล้วเขาเรียกผู้ชายด้วยนะ นี่เหรอบ้านหลังนี้เหรอใช่เหรอ ลองตะโกนเรียกเล่นๆดูนะพี่ พี่ จังเขาเห็นแล้ว เขิน สวัสดีค่ะถามหน่อยได้ไหมคะรู้จักน้องพีกับน้องจังนะคะรู้จักใช่ไหม
เอาน้องรู้จัก
พี่ขอถ่ายหน่อยได้ไหมบ้านน้องอยู่ไหนรู้จักรู้จักบ้านพีกับจังอยู่ข้างหลังนะคะ
อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อเหรออุ๊ย
น้องรู้จัก
ตอนนี้เจอคนที่รู้จักบ้านน้องพีกับจังแล้วนั่นน่ะเขาจะพาเราไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน
เจ๊
ไปค่ะนี่นำไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องดูรถอะไรเลยเหรอไปเลยเหรอ ก็ลึกอยู่นะ
มันก็มีความเป็นไปได้นะ
ไปไหนแล้ว รอพี่ด้วย เฮ้ยบ้านลึกมากเลยนะ ใช่เหรอเขาบอกอยู่แค่ตรงนี้เองนะ
นี่แหละของจริงค่ะไปแล้ว
<laughs> สนุกสนุกไกลมาก
เข้าซอยมาลึกอยู่นะคะ
ไม่ใช่ไกลอยู่ เอานี่อ๋ออู้อู้
จอดแล้วทุกคน
สนุก
จริงด้วย
ขอบคุณมากตัวเล็กเจอแล้วเจอตัวแสบแล้วเจอถึงบ้านเลย
ใครบอก
ทำไมพวกพี่ไปที่วัดมาด้วยนะ
ได้ข่าวว่าดื้อเหรอ
ใครบอก
เลยถูกกักบริเวณจริงไหมคะ จริงไว้จัง แล้วพี่อยู่ไหน สวัสดีค่ะ ไหนแมวชื่ออะไร
ยังไม่ได้ตังค์
คุณแม่อยู่เหรอคุณแม่อยู่ไหมอ๋อคุณอาคุณอาสวัสดีค่ะแล้วเรารู้ไหมคะน้องพี่อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอะไร
พี่อยู่บ้าน
เหรอ
อ๋อนี่เป็นบ้านของปู่น้องจังเหรอคะ อ๋อพี่เขาบอกเขาอยู่กับปู่หนูก็นึกว่าปู่ของพีสองคนนี้คือเป็นเพื่อนกันมานานแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ๋อเขาถึงเขาบอกหนูว่าเขาเป็นพี่น้องกันทีนี้หนูก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนกันเลย <laughs> จริงไหม จริงไหม
อย่าไปนั่ง
บ้านมี
โอ้ยนี่ก็น่ารัก
น่ารักมาก อ้วนตูบเลย ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงโทรหาน้องพี
พี่เอพีดีไม่มาเหรอครับ
เฮ้ยพี่พี่ดีไม่ได้มาส่งพี่มาไงแล้วน้องสองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างนี่
ออมฟิล์ม
ออมกับฟิล์ม
รอรอ
ตื่นเต้นน่ะ
เออ
เออ
ไอพีมันจะมานี่ตอนไหนอ่ะ
พี่ปะ พี่ปะ อ๋อสวัสดีค่ะย่าเออหนูที่ตอนนั้นเจอกับน้องอะค่ะที่เอาน้องไปส่งที่วัดวันนั้นนะคะก็จะพาน้องไปเที่ยวอะค่ะสัญญากับน้องไว้แล้วหนูจะสามารถเจอน้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ พาไปโรงงานมาน้อง
เออเดี๋ยวหนูอาจจะไปเยี่ยมน้องอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณอาคะเดี๋ยวขอพาน้องแวะไปหาน้องพีไปได้ได้เลยขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะตั้งเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันโอเคไหมแล้วก็ไปซื้อของให้น้องพีด้วยโอเคไหมปะ
ได้นำหน้าเลย
ไม่งอย
เคยไปห้างยังจริงเหรอ เคยไปห้างไม่เคยไปสักห้างเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวพี่พาไป
วันนี้ผมจะไปห้างไปซื้อของให้น้องพ
พี่ถือให้มา
ี
เราเจอน้องจนได้นะพี่เอิง
เออแล้วถึงว่าว่าขับมาจะถึงแถวบ้านพี่ได้ โอเคโอเคทุกคนค่ะเดี๋ยวขับรถแป๊บหนึ่งค่ะ
นั่นไก่ ไก่
ใช่โอเค
ตื่นแล้ว มาเราเรามีภารกิจต้องรีบนะคะเพราะว่าพาน้องไปส่งไม่เกินทุ่มหนึ่ง
เรียกของ
หิวข้าวไหมสรุปหิวไหม ไหนดูเล็บสิโอ้โห ดูเล็บก่อน
อันนี้ขาว
จับมือกันโอเคไหม ห้ามวิ่งหนีนะ
บาย เหมือนมีลูกเลยอ่ะ <laughs>
น้องจังครับเดี๋ยวกำหนดภารกิจโอเคไหมครับวันนี้ต้องซื้อของขวัญให้ใครบ้าง
ให้พี่อาร์มให้ฟรี ให้พี่
อ๋อพี่ออมปีของผมด้วยโอเคปะ พี่ออมชอบอะไรลาบูบูเหรอ ปิดลาบูบู
ใช่
ลาบูที่เปลี่ยน
ที่มันขยับตา
ลาบูบูที่มันขยับตาได้ แล้วซื้ออะไรให้ตัวเองก่อนซื้ออะไรให้ตัวเอง อยากได้อะไร
อยากได้อะไร
อ้าวไหนเมื่อกี้
ต้องไปเดิน
แต่เมื่อกี้เอามันใหญ่มากห้างมันใหญ่มากที่พาเดินไม่ทั่วต้องเลือกว่าอยากได้อะไร
อืม
อันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกหรือเปล่า วันเกิดวันไหนบอกก่อน เออ วันนี้เหรอ
ใช่เหรอ
ดูบัตร
อะไรนะ
ดูปฏิทินแล้วคะเกิดวันนี้เหรอจริงปะเนี่ยวันนี้เท่าไหร่ วันนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ แต่บอกเกิดวันนี้ แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ อะไรนะ โอ้อยากได้อะไรมาดูหนัง
อ๋อ
อยากได้โทรศัพท์ โอเคค่ะทุกคนค่ะแล้วเราก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องจัง จริงปะเนี่ย จริงไหมคะ
จริงไหม
จริงคะ แล้วสิ่งที่น้องอยากได้ก็คือมือถือนะ มือถือพี่ซื้อให้ไม่ได้อะจังพี่ไม่กล้าซื้อให้เราเอาอย่างอื่นแต่เดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อของขวัญให้พี่ออมก่อนโอเคนะพี่รู้พิกัดของที่จะซื้อให้พี่ออมได้หรือว่าจะซื้อชุด
อันนั้นตู้อะไร
อะไรครับ ตู้ถ่ายรูปจะถ่ายไหม
เฮ้ย
อ่ะ ถ่าย
ตู้ถ่ายรูปนะคะโอเคมาเข้ามาด้วยกัน
เอารูปอ่ะ
เดี๋ยวเรามันจะปริ้นออกมาข้างๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ดูดิ
กล้องเลยนะ เฮ้ย
เอออย่างเท่เลย
ดีใจไหม
<laughs>
ปะปะ พี่เอิญชอบสีอะไร
ผู้หญิงต้องสี เนี่ย ผู้หญิงต้องสีนี้ ร้อยแปดสิบบาท
จังมีตังค์เปล่า <laughs>
แล้วจังบวกเลขเป็นไหม บวกเลขเป็นไหม ถ่ายรูปไปร้อยยี่สิบบวกเสื้อสามร้อยแปดสิบเป็นเท่าไหร่
เอาแล้วติ๊กตอกติ๊กตอก
ไปเป็นนักร้องจะต้องบวกเลขเป็นนะ
อันนี้ของพี่เอิญ
อันไหนอะลาบูบูที่กระพริบตาได้อะที่ขยับตาได้ใช่ไหม
นั่นนั่น
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องสุ่มเอานะ ว่าจะได้ตาแบบนี้หรือเปล่า มันไม่ได้ขยับได้ทุกตัว
อ๋อ
ไหนเอาเอาเทียบกับหน้าดิเอาเทียบกับหน้าดิ
เฮ้ย เอาไง เอาตัวนี้ให้พี่เอิญไหม มีกระเป๋าด้วย ต้องสุ่มนี่นี่นี่หยิบหนึ่งกล่องในนี้ จะเป็นการสุ่มนะ
ลาหมูลาหมู
เอาแล้วเด็กผู้ชายด้วย
เอาแล้วกำลังเดินมาทางโซนกันดั้ม
นั่นนั่นนั่น
เออ เออ
นี่
ยังไงเด็กก็เป็นเด็กอะเนาะก็ยังชอบอะไรแบบเนี้ยดูดิ เนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะไปหยุดกันที่ตรงไหนนะคะเพราะตอนนี้ก็เดินเลือกไปเรื่อยๆนะคะ อยากซื้ออะไรให้พี่พี อยากซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิด เฮ้ยเอารองเท้าเปล่าจัง
เออรองเท้าเตะบอลไหม
อันนี้อะไรเนี่ย ของขลังเหรอ จะซื้อของขลังให้พี่พีเหรอ
ฟิล์ม
จริงเหรอ
เดินมาดูสิ
เดินดูก่อน
อยากเล่นไหม
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นละเต้นละ ตอนแรกบอกไม่อยากเล่น อยากเล่นยัง
พี่เก่งอ่ะ
อยากเล่นไหน อยากเล่นอันไหน
อะไรอ่ะ
เออข้างบนนั่นเหรอ
อ่าแบบนู้น
ข้างบนหรือว่าอันนี้
ข้างบน
เล่นอันไหน มาแล้ว เดี๋ยวก่อนใช้เป็นหรือเปล่าพี่พี่กดให้
ใช่ เหรอ
ที่สอง เดี๋ยวจะไปไหน
ไปบอก
นะ เฮ้ย
อะไรนะคะ
สองหมื่นเก้า เรียนจบมัธยมก่อน
เฮ้ย มีคนเอาอาหารมาเสิร์ฟ
หมดแรงเลยนะคะ บอกเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรอีกอ่ะ ให้กินก่อนให้กินก่อนพักก่อน เอาไปเล่นด้วยกันเปล่า ดูดิมันมีสองตัวเนี่ยเอามันมาสู้ต่อยกันเล่นกับกับเพื่อน หรือจะเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียว
จะไม่เล่นกับเพื่อนเหรอ อ่ะแล้วให้พี่เอาอะไรให้พี่ทั้งนั้นอ่ะ
นี่ของ ผม
อันนี้ของจาง
นี่
เออก็ดีนะไม่ต้องแบบว่า
นี่
อันนี้ของพี่
น้อยหน้ากัน
โอเคเอาไปให้คุณลุง โอเค ครับแล้วจะตั้งใจเรียนไหมสรุป สัญญากับพี่ก่อน ไปโรงเรียนนะสัญญามองตาพี่ด้วย ห้ามผิดสัญญานะ พี่จะรอดูนะพี่จะไปดูวันพี่จะไปแอบดูพี่จังไปโรงเรียนโอเคไหมครับเก่งมาก
ไม่เสร็จแล้ว
เออ
ไม่เสร็จหน่อยค่ะ
เดอะฮักของแท้ เนี่ย ตังตังตังมานี่ก่อน
ไปไหนแล้วล่ะ เอาไหม แต่เราอันนี้นี่อันนี้ อันนี้ไม่เขียวไปไหมจะเป็นต้นไม้เหรอ
แบบนี้ไหม
ปาดไหนไหนโชว์กล้องหน่อยดิขอดูกล้ามเดอะฮักหน่อย
โอ้โห
พี่จะชอบสีไหน
ดูสีแดง
แดงไหมเนี่ยเขียวแดงไอ้เขียวกับไอ้แดง
เออเขียวแดงคู่คู่กัน
ทำท่าเท่ใส่กล้องหนึ่งหนึ่งทำฟัง
นะสัญญาอีกรอบนึงก่อนเมื่อกี้ซื้อของเล่นก็สัญญาแล้วนี่สัญญาอีกรอบนะก่อน
สัญญาครับ
จะกลับไปเรียนนะคะ
จะไปกลับไปเรียนนะครับ
นี่ไหนดิโหดูดูดูถุงตอนนี้ดิ
อ่าตอนนี้นะคะก็ ตอนนี้ก็ส่งตัวแสบไปนั่งรอก่อนจะมาหาซื้อ ของให้น้องฟิล์มกัน ร้านนี้แหละ โอเคตอนนี้ก็ได้ของ ให้ครบทุกคนแล้วชุดใหม่เป็นไงบ้าง เจ๋ง อารมณ์ดีอารมณ์ดี มาเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปหาน้องพีกันต่อค่ะไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาหารถไม่เจอนะคะ
ก็หามาสองชั้นแล้วค่ะทุกคน
มีไหม ไม่มีกลับมา มาแล้ววิ่งมา ถ้างั้น
อันนี้อันนี้อยู่ชั้นหนึ่ง โธ่เนี่ยชั้นนี้แน่นอน
ดูรถด้วยนะ ตอนวิ่งออกไปดูรถด้วย
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
มีไหมเออเจอรถแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนภารกิจต่อไปโทรหายายน้องพี่ก่อน
สั่งเก็บเบอร์เกอร์ที่ เค เอฟ ซี มากินห้อยเพชรเหรอ
อ๋อที่บ้านน้องที่บ้านน้องจังเลยใช่ไหมคะพี่กลับมาหาจังแล้วเดี๋ยวเราไปแวะเซเว่นกันก่อน
พ่อกินอะไรไหนเอาไปทำอะไรนะ
เอาไปล็อกประตู
เดี๋ยวพี่ถามพี่เอิงให้ว่าควรซื้อไหมนะซื้อกุญแจไปล็อกบ้านให้พ่อกลัวโจรขึ้นบ้าน
ของพี่อาร์มอ่ะ
เฮ้ยโอ๊ย
เจอพี่แล้วสวัสดีครับ พี่ไปตามหามาตั้งเยอะอ่ะ
มันไม่อยู่บ้านแม่
ผมไปอยู่บ้านแม่มาเหรอ ซื้อของมาให้ คนอื่นอยู่ไหนจังไปตามคนอื่นมาเร็ว
พี่เอิญพี่ออม พี่ฟิล์ม
พี่เอิญกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไปแล้วค่ะ
กลับบ้านหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะพ่อเขามารับไปแล้ว
ของน้องเอิญซื้อของมาให้ด้วย อันไหนของพี่เอิญ
นี่ของกู
มาของพี่ซื้ออะไรมาให้พี่บ้างเอาให้พี่
อ่าบอกบอก
ป่วยเหรอคะได้ข่าว ป่วยจากอะไรอ่ะ เป็นอะไรตากฝนไหนลองมาเปลี่ยนคู่กับจังเร็ว
สีแดงเนี่ยเขายังชอบเลยสีแดง
พี่ชอบสีแดง เปลี่ยนชุดก่อนจะได้ใส่คู่กันกับจาง พี่นึกว่าพี่จะตัวใหญ่กว่าจาง โอ๊ยอ่ะใส่กางเกงไม่ต้องถอดกางเกงยีนก็ได้ลองใส่ดูซิพี่อยากรู้ว่ามันใส่ได้เปล่า เอาแล้วไหนพ่ออ่ะพ่ออยู่ไหน ต้องบอกพ่อนะเนี่ย เขาเลือกซื้อกุญแจมาให้พ่อ
เด็กโจรขึ้นบ้านค่ะ
พี่ดีใจไหม แล้วพี่ชอบไหม
ชอบสีแดงมากกว่า
อ่า
มันไม่มีสีแดงมันมีสองสี
หาไม่เจอ
แกะได้ไหม
ข้างหลัง เฮ้ย
ยังไม่ทำ
ตอนเช้าทำไมดูโตกว่านี้
เออทำไมดูโตกว่านี้อะ
ก็ใส่ชุดนอนแล้วกลายเป็นเด็กเลยซื้อของมาให้ชอบไหมอะ แล้วอยากได้เสื้อบ้างแต่ว่าตอนแรกพี่จะซื้อเสื้อให้ใช่ไหมแต่จังบอกว่าฟิล์มมีเสื้อเยอะแล้วจริงไหม จริง โอเคขอบคุณมากนะคะ วันนี้โทรหาใครให้นะโทรหายายให้ ถ้าไม่ได้ฟิล์มก็คือจะไม่เจอน้องพีนะคะ เดี๋ยว ระหว่างนี้นะคะ เราไปภารกิจตามหาความจริงว่าวันนี้วันเกิดจังจริงไหมจังเป็นคนบอก โอ้โหมืดมากเดี๋ยวก็พี่มองไม่เห็นเลย
ยายมองไม่เห็น
อันไหนพี่ดูให้นี่ใบเกิดใช่ไหม เกิดวันที่ เก้ากุมภาพันธ์
แล้ววันแล้วเดือนนี้
โอเค จังมั่วมาก สรุปก็คือไม่ได้เกิดวันนี้นะคะทุกคนเกิดวันที่เก้ากุมภาพันธ์นู่น โห วันเกิดบอกว่าเกิดใบเกิดบอกว่าเกิดวันที่เก้ากุมภาพันธ์
หนูบอกเหรอ
หนูมาหาว่าหนูไม่ได้บอกหนูบอกวิชัดๆเลยหนูเกิดวันนี้หนูเกิดวันนี้อ่ะ จริงไหม
วันนี้วันอะไร
มั่วจังมั่ว
แล้วถ้าเกิดพี่พิมพ์ขอเล่นจะแบ่งให้พี่พิมพ์เล่นไหม
ไม่แบ่ง
อ้าว
อ้าว ทำไมล่ะ
ได้แล้ว
เขาได้แล้วเหรอได้อะไร หมวก เอาแต่เราก็ได้เสื้อผ้านะพี่พิมพ์ก็ยังไม่ได้ของเล่นเลย
รอแล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นเลยฟิล์ม
เราเป็นชั่วโมง ดีใจไหมครับ ดีใจเย้ ป๊าป๊า ระวังรถระวังรถ
ระวังนะ
เขาเลือกเองเลยค่ะ กุญแจเขาบอกเขารักป๊า รักป๊าไหม รัก อันนี้ซื้อให้พี่ออมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอแกะเลยนะน้องออม
น้องเอามาดูในคลิปนะพี่ไม่รู้นะ
เพราะว่าเนี่ยเขาต้องการตากิ้งมากๆเสียงดังหรือเปล่า ว้าวของพี่ออม
เฮ้ย ตา ตากิ้ง ตากิ้ง อุ้ย
จริงเหรอจริงเหรอ
มือดีมากมือดีมากคนเนี่ย
สีชมพูด้วย
อยากได้ตากิ้ง
ตากิ้งของน้องออม
เฮ้ย
นี
พี่ออ่ม
สรุปว่าจะกลับไปโรงเรียนไหม
ครับ
สัญญา ทุกคนดูอยู่นะ แล้วคนนี้เขาบอกว่าไปบ้างไม่ไปบ้างใช่ไหมโรงเรียนต่อไปจะไปทุกวันไหม ทุกวันอาสัญญากับพี่ด้วย
ใครเขาเล่นอะไรวะ
โอเค เรียนเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ว่าต้องตั้งใจไว้ก่อนโอเคไหม โอเค วันหลังจะพาไปเที่ยวใหม่ เพราะว่าพี่บอกว่าอยากไปทะเลด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดตั้งใจเรียนจะหมดเดี๋ยวพาไปเที่ยวหมดโอเคค่ะทุกคนภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะก่อน
ครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย